คุณเคยซื้อของมือสองไหมครับ ของเก่าที่มีร่องรอยการใช้งาน บางทีรอยขีดข่วนพวกนั้นอาจจะไม่ได้เกิดจากความบังเอิญ แต่มันเกิดจากใครบางคนที่พยายามจะดิ้นรนหาทางออก เรื่องที่จะเล่าในวันนี้เป็นเรื่องของรุ่นน้องผมคนหนึ่งชื่อว่านัทกับตู้เสื้อผ้าใบใหม่ ที่ราคาถูกจนน่าเหลือเชื่อ เรื่องมันเริ่มตอนที่นัทเพิ่งย้ายหอใหม่ แถวลาดพร้าว ห้องมันโล่งมาก นัทเลยไปเดินหาซื้อเฟอร์นิเจอร์มือสองในกลุ่ม Facebook จนไปเจอตู้เสื้อผ้าไม้สักใบหนึ่งทรงโบราณ สูงเกือบติดเพดาน สภาพยังดีมาก แต่คนขายบอกขายแค่ 500 บาท เงื่อนไขเดียวคือต้องมาขนไปเองวันนี้เลย นัทรีบไปเอาทันที พอไปถึงบ้านคนขาย มันเป็นบ้านไม้เก่าๆ ป้าคนขายดูรีบๆร้อนๆ บอกว่าลูกชายป้าไม่อยู่แล้ว ไม่อยากเก็บไว้ นัทก็ไม่ได้เอะใจอะไร รีบขนกลับมาไว้ที่ห้อง เอาไว้ปลายเตียงพอดีเป๊ะ คืนแรกที่ได้ตู้มา นัทเริ่มได้กลิ่นแปลกๆ มันไม่ใช่กลิ่นไม้เก่า แต่มันเหมือนกลิ่นธูปปนกับกลิ่นเหม็นอับๆ เหมือนหนูตายลอยออกมาจากตู้ นัทคิดว่าคงเพราะตู้มันเก่า เลยเปิดประตูตู้ทิ้งไว้เพื่อระบายอากาศ แล้วเข้านอน แต่กลางดึกคืนนั้น นัทสะดุ้งตื่นเพราะเสียงกุ๊กกุ๊กกึกกึก เสียงมันดังมาจากปลายเตียง นัทหรี่ตามองฝ่าความมืด ประตูตู้ที่เขาเปิดทิ้งไว้ ตอนนี้มันปิดสนิท นัทคิดในใจว่าคงเป็นลมพัด หรือเขาอาจจะจำผิดเอง เลยข่มตานอนต่อ คืนที่สามเป็นคืนที่หนักที่สุด นัทกลับมาจากทำงานดึกมาก ทิ้งตัวลงนอนด้วยความเพลีย แต่พอกำลังเคลิ้มเคลิ้มเขาก็ขยับตัวไม่ได้ ผีอำแน่ ๆ เลย นัทพยายามลืมตา สิ่งแรกที่เห็นคือตู้เสื้อผ้าใบนั้น ประตูตู้ค่อยๆ แง้มออกมาช้าๆ เอียด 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 ในความมืดสลัวของแสงไฟทางเดินที่ลอดเข้ามา นัทเห็นเหมือนมีคน ไม่สิ มีร่างร่างหนึ่งนั่งคุดคู้อยู่ในตู้ ตัวงอพับผิดรูปเหมือนถูกยัดเข้าไป ผิวซีดเผือด และที่น่ากลัวที่สุดก็คือ ร่างนั้นค่อยๆ เงยหน้าขึ้นมาแสยะยิ้ม เสียงแหบพร่าดังออกมาจากตู้ว่า มึง เอากูออกไปที ทันใดนั้น ร่างนั้นก็พุ่งกระโจนออกจากตู้มาทับนัท นัทร้องลั่นห้องจนสะดุ้งตื่นขึ้นมาจริง ๆ เหงื่อท่วมตัว ไฟในห้องเปิดสว่าง ปรากฏว่าไม่มีอะไร ประตูตู้ปิดสนิทเหมือนเดิม นัททนไม่ไหว รุ่งเช้าตัดสินใจโทรหาป้าคนขาย เพื่อจะขอคืนตู้ แต่เบอร์นั้นติดต่อไม่ได้แล้ว นัทก็เลยไปถามวินมอเตอร์ไซค์แถวบ้านป้าคนนั้น วินบอกว่า อ๋อ บ้านนั้นลูกชายแกติดยาหนัก วันดีคืนดีคลั่ง ขังตัวเองในตู้เสื้อผ้าหนีตำรวจ แล้วหัวใจวายตายคาตู้ ป้าแกไม่กล้าบอกใคร กลัวขายบ้านไม่ได้ เลยรีบปล่อยของทิ้ง นัดฟังจบขนลุกซู่ เขารีบจ้างรถขยะมาขนตู้นั้นไปทิ้งทันที แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นครับ เพราะตอนที่คนงานกำลังยกตู้ลงบันได ฝาหลังตู้มันหลุดออกมา สิ่งที่ทุกคนเห็นก็คือ ด้านในฝาตู้มีรอยเล็บขูดจนไม้เวอะหวะเต็มไปหมด พร้อมกับข้อความตัวเล็กๆ ที่เขียนด้วยเลือดแห้งกรังว่า อย่าปิดตู้ แล้วคุณล่ะครับ เฟอร์นิเจอร์ในห้องคุณตอนนี้ คุณมั่นใจแค่ไหนว่า ประวัติของมันสะอาดจริงๆ สำหรับวันนี้ ฝันดี ผีรอบเตียงครับ